ต้องขออภัยจริงๆนะแม่เจ้าโวยนะต้องต่อกัน อี พี สามเลยนะเพราะว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเดี๋ยวต่อกัน อี พี สามจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ อยู่ๆมันตัดหายไปเลยนะ อี พี สอง นะเราก็ อี พี สามกันเลย นะรีโวบรรทุกปาล์ม โอ้โห พูดค้างไว้นะครับก็คือ เราใส่ปุ๋ยบริเวณกองทางนะบริเวณที่รถวิ่งเนี่ยเราจะไม่ใส่นะเพราะว่า ดินมันแน่นนะมันบรรทุก ปาล์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นนะรถบรรทุกหนัก นะเราก็เปลี่ยนเป็นใส่บริเวณนี้กองทาง นะ ก็ ใช้ได้นะแบบสวนแบบนี้มันคล่องตัวดีสะดวกรวดเร็ว นะครับ ส่วนมากก็น่าจะทำแบบนี้แล้วถ้ามีเวลาก็ ตัดแล้วก็เอาทางมากองบริเวณนี้นะกอง ระหว่างต้นนะแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลานะเวลา ตึงมือซะเหลือเกิน โอเคมาลุยกันต่อ ก็กล้องอาจจะมัวนิดนึงนะมันมืดแล้วนะนี่ นี่ขนาดไม่ค่อยมีนะแต่ว่า <laughs> ก็ใช้ได้นะ ก็ฝนก็แรงมา สองสามวันแล้ว มาดูที่ว่าตรงนี้จะดิฟหรือเปล่าตรงนี้เป็นร่องที่แฉะสุดแล้วนะ น้ำจะไหลผ่านร่องนี้ก็น่าจะเยอะเลยนะ ดูว่ามันจะดิฟหรือเปล่า ดิฟโชว์ดิ ใจเย็นนะมีคนนั่งอยู่ข้างหลัง มันจะดิฟบ่อย ซะเหลือเกิน
ไล่แล้วกัน นี่รุนลังเลยเดี๋ยว
น่าจะ ไม่คาดทีเดียวนะ เรื่อยๆนะเป็นเรื่อยๆ <laughs> นี่คือพอได้ปวดเอวกัน ดูมันก็มันจะเล็กก็ไม่เล็กนะมันก็จะใหญ่นี่ดู มันก็ใหญ่ได้นะพอได้ยกพอได้ปวดเอว <laughs> มันกำลังขนาดกำลังพอเหมาะในการยกนะ <laughs> ผมก็ยกมาหมดแล้วยกจนเอวไปหมดแล้วตอนนี้เรา
ไป
โอ้โหแสงช่างย้อนซะเหลือเกิน นะครับ มา standby รอไปเลยนะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะ โฟวินมีสองคันดีกว่าคันเดียว นะ ก็จะเย็นแล้ว หน้าฝนก็ได้หมดไปแล้วนะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวเชียว เนี่ยครับเราก็จะได้ป้ายขาวแล้วนะ จริงๆแล้วได้แล้วนะแต่ว่าว่าไม่มีเวลาไปเอา <laughs> หมดไหมโชเฟอร์ นี่เราก็เจาะหลุมไว้เหมือนกันนะแปลงนี้กะว่าจะใส่ปุ๋ยบริเวณนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าฝนตกดีนะ ขนาดดูว่าไม่มากนะเนี่ยแต่ก็เกือบเต็ม ว่าสองตันกว่าได้ ง่ายๆว่าเอ่อทลายมันลดลงนะแต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักทลายเนี่ยมันมันไม่ได้ลด <laughs> พี่ๆก็คงงว่าไอ้เด็กนี่มันถือกล้องถ่ายอะไรกันนักหนา สงสัยเขาไม่ได้ดูช่อง YouTube กันครับลูกชาวสวนกันเลยเดี๋ยวเชียว นี่เจาะหลุมไว้แล้วนะนี่ กะว่าใส่ปุ๋ยหน้าแล้งในหลุมนี้เลยนะนี่ ฝนตกตั้งแต่ต้นปีเลยโคตรโชคดีเลยนะเนี่ย โชคดีของชาวสวนเนี่ยก็คือฝนนะ <laughs> ของคนอื่นไม่รู้นะแต่ของผมของในหัวเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยโคตรดีใจเลยนะ
ว้า ไหนกันมา
ไหนนี่ถ้าได้แต่งทางเนี่ยโคตรสวยเลยนะเนี่ยทางเยอะครับ ทางเยอะไปหน่อยนะ ถ้าแต่งทางเนี่ยผมมองว่าสวยเลยนะ ปุ๋ยที่เราใส่ไว้เนี่ยก็จะไปเลี้ยงทลายเต็ม เต็มที่ นะแต่ว่าพี่ก็ไม่มีเวลาแทงให้เราครับ ทางด้นก็ไม่มีเลยนะแม่จ้า แต่ก็ได้อยู่นะเก้าบาท บาทกว่าก็ขายมาแล้วนะเก้าบาทมันก็ไม่เป็นไร ล้นล้นเลยครับคันนี้น่าจะล้น สามตันอาจจะมีสิทธิ์ได้ดูกัน สามตัน <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่น่าหมดไอ้ไม่ไม่ไม่น่าจะล้นนะ เดินเดินเล่นเล่นโอ้โหแม่เจ้าเต็มรถอีกแล้ว นี่ดู ทลายก็ไม่เล็กนะไม่เล็ก ย้ำกันอีกทีแปลงนี้สุราษฎร์หนึ่งนะครับ สุราษฎร์หนึ่งสองนะปลูกกันได้นะครับ รีโวเราเนี่ยมันช่างตัวแรงซะเหลือเกินนะเนี่ย โฟโลนะแนะนำนะแนะนำอีกกันอีกทีนึงบางคนเนี่ยใช้โฟวินนะซื้อโฟวินแต่ไม่ใช่โฟวินนะ ก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะ แต่ก็ ก็ ก็ควรจะใช้นะนี่บรรทุกหนักๆแบบนี้ในสวนนะครับก็ เข้าโฟโลเลยนั่งเกียร์หนึ่งคลานไปเรื่อยๆเนาะ คลัตช์ นะระบบคลัตช์ก็จะไม่ไม่หมดเร็วนะ แต่ก็แล้วแต่นะมันถ้าคุณไม่ใช้ก็เรื่องของคุณนะมันรถคุณไม่ใช่รถผมนะ แต่ก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะโฟวินพอหลังๆมาเนี่ย เออรู้สึกว่าเราเลี้ยงคลัตช์เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะก็ ใช้โฟโลไปเลยนะค่อยๆกระไต่ค่อยๆคลานไปนะแม้ว่าดินแห้งเนี่ยเราก็ใช้โฟโลนะ เป็นไรโชเฟอร์ โชเฟอร์บอกว่าเมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้าน เดี๋ยวเผื่อมันไม่หมดนะ <laughs> เยอะเกินไปนะ ล้นๆเลยนะครับ เฮ้ยอย่าลงหลุม ลงเลยลงเลย
อย่าหาจอ
ไอ้โชเฟอร์โชเฟอร์บอกว่ามึงจะเจาะทำไมเขาจะเจาะใส่ปุ๋ยหน้าแล้งนะครับนี่
ลุ่มลุ่ม
ลุ่มลุ่ม เอาหน้าเอาไปใส่ปุ๋ยหน้าแล้ง โอ้โหดูดิ ล้นแล้ว สองห้าน่าจะอัพนะสองตันห้ามาแน่นอน โอเคลุยกันต่อ แม่เจ้าน่าจะสี่ อี พี แล้วมั้งเนี่ย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะแม่เจ้าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะให้จง gun gulf ลูกชาวสวนด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม